สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ซึ่งตอนนี้มีโปรแบบแชทนะคะ แล้วก็โปรแบบคอลอยู่นะคะ ทักจองคิววันนี้ได้เลยนะคะ คิววันนี้ยังได้อยู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มีแปด เอ่อ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วคุณสามารถแคปหลักฐานนะคะ ไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์ แล้วก็ใครนะคะจะเอ่อร่วมบุญนะคะ ถวายผ้าไตรนะคะ จีวรนะคะ ก็ทักมาทางไลน์ได้เนาะ นุ่นจะไปถวายวันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ ที่วัดบัวขวัญนะ เริ่มเลยนะคะ ฉันเองเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้เธอมีความสุขนะ ดูเธอยิ้มแย้ม ดูเธอแจ่มใสดี เธอดูสวยดูหล่อดูดีขึ้นมากเลย และเธอก็ดูเหมือนแบบมีความมุ่งมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าช่วงนี้เธอก็ทำงานเยอะเหมือนกันนะ งานเธอเยอะมากๆ แล้วก็ใช้หมดไปกับการสื่อสาร เอ่อ ทำงานออนไลน์ก็โดดเด่น เธอใช้ เธอทำงานเกี่ยวกับคำพูดก็โดดเด่น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เธอใช้คำพูดหรือสื่อออนไลน์เก่งมาก แล้วเงินของเธอก็ดีด้วย เธอเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องของการงาน การเงิน ซึ่งมันถูกจังหวะ ถูกจริต ถูก ถูกเวลาของเธอพอดีอ่ะ มันก็เลยทำให้เธอมีความสุขยิ้มแย้มใช่ไหมล่ะ ฉันก็ดีใจไปกับเธอด้วยนะ เพราะความสุขของเธอก็คือความสุขของฉัน แต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะ ก็อยากให้เธอคิดถึงกันบ้างนะ บางทีฉันก็อยากให้เธอคิดถึงฉันบ้าง เพราะว่า มันก็เป็นธรรมดาแหละ คนที่เรารักมีความสุขเราก็ดีใจ แต่ถ้าในความสุขของเขามีเราอยู่ด้วยบ้าง มันก็จะยิ่งเพิ่มความดีใจใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเธอจะไม่คิดถึงฉันก็ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ได้โกรธหรอก เพราะยังไงมันก็เปลี่ยนความรู้สึกฉันไม่ได้ เพราะความรู้สึกของฉัน มันก็ยังมองเธอเนี่ยเป็นคนรักหรือเป็นคนที่ฉันรู้สึกดีๆด้วยอยู่ดี มันไม่ได้เปลี่ยนไปไหน เธอก็คือคนที่ฉันเนี่ย รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มองเห็นที่ส่องดูหรือที่นึกถึง แล้วเธอก็จะเป็นความสุขแบบนี้ตลอดไป นี่คือข้อความตอนบ่ายที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เขาคนนี้ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบกินไอศครีมรส วานิลานะคะ หรือรสสตรอเบอรี่ หรือคุณเคยมี moment นะคะ เคย moment ไปทานไอศครีมหรือ หรือแบบอยากเดท เดทกันด้วยทานไอศครีมนะคะ หรือเขาอาจจะมีขนมปังหรืออะไรมาง้อคุณหรือจะมีขนมส่งให้คุณนะ เร็วๆนี้ค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์คลิปให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครจะร่วมบุญทักทางไลน์นะคะ เออ ลืมนะคะ ใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ ถวายพรุ่งนี้นะ ทักสอบถามหรือทักเออฝากถวายทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย